ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพา สิเอาไข่ใส่ปลาจ่อม ปลาจ่อมเราบ่กินดิบเนาะค่ะเนาะปลาจ่อมเราบ่กินดิบเราก็ต้องมา ดัดแปลงเฮ็ดกินสุกเอา อืม แรกเราก็มาปอกกระเทียมก่อนเนาะค่ะ ปอกกระเทียมซะก่อน อืม ปอกกระเทียมซะก่อน มาปอกกระเทียมก่อน ปอกกระเทียมแล้วก็ทุบสับใส่ให้มันดิ สับละเอียดสับละเอียดให้มันใส่ใส่กันเนาะค่ะแล้วก็บักพริก อืม ใส่ถ้วยไปก่อน หั่นพริกใส่ ก็หั่นพริกใส่ ใส่มันเผ็ดเติบ ใส่สามไว้พอนะคะมันจะเผ็ด เดี๋ยวมันจะเผ็ด ไข่ใส่สองลูก สองลูก ไม่เป็นไร ถ้วยนี้หน่อยไป ไข่ก็แตกพี่น้องเอ้ย นี่เราก็ผงชูรสใส่ ก็ผงนัวใส่ อืม แล้วก็ตีไข่มันแตกเนาะค่ะ น้ำปลาบ่ต้องใส่เพราะว่ามัน อั่น ปลาจ่อมอะมันเค็มอยู่แล้ว อืม ตีไข่มันเข้ากันดีดีซะก่อน แล้วแต่ผงชูรสใส่อย่างเดียวพอนะคะ เพราะว่าปลาจ่อมมันพอดีอยู่แล้ว แซ่บอยู่แล้ว นี่ใส่ปลาจ่อมใส่ อันนี้ปลาจ่อมแซ่บแซ่บพี่น้อง ปลาจ่อมอย่างแซ่บ แต่ว่าบ่กินดิบ อันนี้เรามาคั่วใส่ อืม อืม แล้วเราสิมาตีใส่กัน วิธีเฮ็ดง่ายง่าย เราบ่กินปลาจ่อมดิบ ปลาจ่อมส้มปลาดิบบ่ มัน เราบ่กินดิบ เราก็ต้องมาเฮ็ดแบบนี้กินเอา มาเฮ็ดใส่ไข่กิน หอมพี่น้อง เวลาเฮ็ดสุกแล้วมันจะหอมแซ่บ อืม ตีมันเข้ากันดีดีก่อนเนาะค่ะ ตีมันเข้ากันดีดีซะก่อนแล้วค่อยมาทอด อืม อืม เราตีกันเท่าใด อั่น ให้มันได้ดี ตีกัน อั่น ให้มันได้ดีเท่าใด มันแฮ่งแต่เป็นตากินพี่น้อง มันบ่ต้องจับเป็นก้อน ถ้าเราตีบ่ดีมันสิจับเป็นก้อน อืม เราต้องเฮ็ดให้มันได้ดี ตีดีมันก็น่ากินเนาะ ตีบ่ดีมันก็บ่น่ากิน ใส่พริกนี่โรยจักหน่อยหนึ่ง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยน่ากิน น่ากินมากเลยนะคะ น่ากินมากเลย ตีได้ที่แล้ว ตีได้ที่แล้วบัดนี้พาพี่น้องไปทอด นี่พาน้องทอดเนาะค่ะเนาะ นี่จะไปทอด พาพี่น้องไปทอด พี่น้องมันก็เข้าเนื้อเดียวกัน อืมเข้าเนื้อเดียวกันได้บัดนี้ ไปพี่น้องพาไปทอดเนาะค่ะ